ตัวบางอย่างดีกว่ากลัว
อุ้ยน่ากลัว
เอ้ย
รับเชียร์ใหญ่เชียร์ใหญ่เออ
เศร้าเศร้าแบบนี้ไว้ถึงเลย
ไว้ไว้ข้างในแบบนี้
ไงครับไปข้างในกัน
เอ้ยหมาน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 
ตัวใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่
กรู
มันมีด่างตักเนาะ
โอ้คุณคุณว่าเลยนี่ไม่ต่างเลย
นี่นะ
มาผม นี่แหละพี่ผมว่าพวกนี้ที่มัน ลาเบียดเราไหม
เออ
โอ้ตัดที่วันก่อนนะ
ระวังต่ำเด้อ
เข้าไปหน้าที่ ชอบยาเนาะ
เอาที่ตักไหมล่ะ
ยิงให้ยิงมัน ทางนี้
มันจำหัวไม่ได้อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อืม
โอ้